บางคนมีงานมีการมีครอบครัวต้องดูแล มีสิ่งสำคัญในชีวิตต่างๆ ที่ต้องทำ คนบางคนใช้การอกหักมาเป็นข้ออ้างว่าเฮ้ยก็ฉันอกหักอยู่ ฉันไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน และคุณก็คิดว่าการทำแบบนี้มันทำให้คุณเนี่ยหายอกหักเร็วขึ้น คือการที่คุณทิ้งทุกอย่างแล้วอกหักเต็มที่ ในความเป็นจริงคือมันไม่ใช่ครับ คุณอาจจะไม่อกหักหนักกว่าเดิม แต่ว่าชีวิตคุณจะพังยิ่งกว่าเดิม ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าอาการคุณดีขึ้นแล้วอะคุณจะมองย้อนกลับมาว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราถึงปล่อยทิ้งหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบไปได้ขนาดนี้ จนตอนนี้งานมันพังไปหมด จนตอนนี้ครอบครัวเราเอือมระอาเราไปหมด บางสิ่งมันเป็นสิ่งที่มันย้อนกลับมาไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่หลายคนชอบทำตอนอกหัก ถ้าหากว่าใครเข้าใจว่าสิ่งนี้ทำแล้วมันจะดีขึ้น คุณคิดผิด การจะทำให้การอกหักเนี่ยมันดีขึ้นได้ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ถูกต้องด้วย ถ้าหากใครอยากรู้วิธีที่ถูกต้องในคอร์ส Delete เนี่ยจะบอกไว้ทั้งหมดเลย ถ้าหากว่าใครสนใจนะ ตอนนี้ยังมีราคาโปรโมชั่นอยู่ คุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์แอด chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วพบกันครับ ผม Chongcharis ครับ